สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพรเพ็ญในช่องพรเพ็ญรีวิวรถไถมือสองจากร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้พรเพ็ญมีรถไถมาแนะนำนะคะ เอาใจคนรักคูโบต้าค่ะ มีสี่คัน มีด้วยกันสี่คันนะคะ มี สี่สิบ แรง สามสิบหก แรง สี่สิบเจ็ด แรง และ ห้าสิบ แรงค่ะ เดี๋ยวพรเพ็ญจะพามาชมรอบๆคันทั้งสี่คันเลยค่ะ คันแรกนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม ในราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีอุปกรณ์สองชิ้น มีด้านหน้าและผานหลังค่ะ ด้านหน้าและผานหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานใหม่ค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสองนะคะ สยามสโตล่าค่ะ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะคะ ไฟใช้ได้ทุกระบบ ไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะคะ ผานหลังค่ะ ผานใหม่นะคะ สีสันเป็นสีสันเดิม สีสันเดิมสวยๆ เบาะ เบาะเดิมนะคะ เบาะที่ติดมากับตัวรถเบาะเดิมค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ยางหน้ายางหลังค่ะ ยางหน้ายางหลังติดมากับตัวรถนะคะ ติดมากับตัวรถค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เนี่ย เครื่องดีเกียร์ดี สำหรับรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปีหกสามค่ะ จดทะเบียนปีหกสามในราคา สามแสน ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้น มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ ยางหน้ายางหลังติดมากับตัวรถนะคะ พี โอ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ คันที่สองค่ะ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ค่ะ จดทะเบียนปีห้าห้าค่ะ ในราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าและผานหลัง ด้านหน้าทำสีให้ใหม่นะคะ และตัวคานค่ะ ตัวคานทำสีให้ใหม่นะคะ ยาง ยางหน้ายางหลังติดมากับตัวรถนะคะ สีสันเดิมค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ เบาะเดิมค่ะ ไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ผานคันนี้เป็นผานตาช้างนะคะ ผานหกใบยี่สิบสองค่ะ ผานนะคะ ตัวผานเป็นผานตาช้างค่ะ ผานติดมากับตัวรถค่ะ ข้างหลังนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟคันนี้นะคะ ใช้งานได้ทุกจุดค่ะ สีสันสวยค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ สามสิบหกแรงค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอค่ะ มาดูคันที่สามนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ปีจดทะเบียนปีห้าหกค่ะ ในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีสันเดิมค่ะ ด้านหน้าทำสีให้ใหม่นะคะ ด้านหน้ากับตัวคานค่ะ ทำสีให้ใหม่ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้า มีผานหลัง ผานเป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานตาช้างค่ะ ผานหกใบยี่สิบสอง ด้านหลังนะคะ ไม่เยิ้มนะคะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานลุยงานเลยค่ะ เบาะเบาะใหม่นะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ สี่สิบเจ็ด แรง แนะนำรุ่นนี้นะคะ คันนี้ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ เรามาดูหลังคา หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ยาง ยางติดมากับตัวรถนะคะ ยางหน้ายางหลังค่ะ คือเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ค่ะมาดูคันที่สี่ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถจดทะเบียนปีห้าเก้าค่ะ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้น มีดันหน้าและผานหลังค่ะ ดันหน้านะคะ ยางหน้ายางหลังติดมากับตัวรถนะคะ ยางหน้ายางหลังติดมากับตัวรถ ผานเป็นผานใหม่ค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสี่นะคะ คันนี้ ข้างหลังก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ระบบไฟใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ทุกจุด หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เบาะมีขาดนะคะ ปะให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ สำหรับตะแกรงหน้านะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นตะแกรงใหม่นะคะ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ จดทะเบียนปีห้าเก้าค่ะ ในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สีสันเดิมค่ะ เดิมสวยๆ สำหรับคันที่ห้านะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ เข้ามาใหม่ๆค่ะ ในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จดทะเบียนปีหกห้านะคะ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลัง สีสวยๆ ล้อสวยๆ ยาง สภาพใช้งานได้อีกยาวนานค่ะ เป็นผานใหม่นะคะ ข้างหลังค่ะ ไม่รั่วไม่เยิ้มค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะคะ ยางหน้ายางหลังติดมากับตัวรถค่ะ คูโบต้าค่ะ สวยๆนะคะ สำหรับคนรักคูโบต้าค่ะ แนะนำค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงาน เล่มชุดโอนครบค่ะ สำหรับร้านเรานะคะ มีสองฝั่งนะคะ ติดถนนใหญ่ค่ะ ติดถนนสี่เลน ถนนถนนกันทลมกันทะลักค่ะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ค่ะ และทางร้านเรามีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้า ผานพวผานพวน โรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ที่ทางร้านให้บริการนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ หรือสะดวกแวะมาที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ทางเรายินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใด พรเพ็ญขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ